ครับ ดูก้อนหินก้อนนี้นะครับ นี่ตอนนี้ จับประมาณนะครับ ประมาณที่ว่า น้ำขึ้นเร็วหรือไม่เร็วนะครับ มาอีกแล้วฝน สวัสดีครับ ผมตั้มวิถีบ้านๆ พากินพาเที่ยวนะครับ คลิปนี้นะครับ ผมก็จะพาเพื่อนนะครับมาชมวิถีคนหาปลานะครับ ที่อ่างเก็บน้ำปากห้วยขอนแก่นนะครับ ก็เดี๋ยวมีโอกาสผมก็จะพาเพื่อนนะครับ เข้าไปดูเขาหาปลานะครับผม
โอ้ เฮียงเห็นบ่ เฮียงตัดตับแล้ว เฮียง เฮียงตัดตับแล้ว เฮียงก็เฮียง เอาหากินไปเนาะ ไป บ่ได้ไปแล้ว มีแค่ไปพาตัดตับเนาะ ตัดตับกินครึ่งเนาะ
โอ้ ไปกงอยู่ในหุ่นตินะ
อ๋อ บ่เติมเลย
บ่มีดอกยาน้ำมันนะ
โอ้ ซื้อแพ็คแห้งนะ
เห็นมันนั่งยา
เอาหัวเลีย
โอ้ย หางเลียมันอยู่น้ำเลย นั่งยา นั่งยา นั่งไหนค่อยแล้วกูเนี่ย
โอ้ย มื้อหน้าสิไปนำ มื้อหน้าสิไปนำ
เออ หน้าก็ว่ากัน
มื้อนี้บ่พร้อมเนี่ย ออกมาซื้อของให้เพิ่น เดี๋ยว นี่เข้าไปข้างในนะครับ ฝนมาอีกแล้วครับ เห็นไหมครับ ฝนตกท้ายเขื่อนเยอะนะครับ นี่ครับ ผมถ่ายให้ดูนะครับ ว่าใช้เวลากี่นาทีขึ้นมาเซนหนึ่งนะครับ น้ำขึ้นเร็วไม่เร็วนะครับ มาดูกันนะครับผม ฝนตกท้ายเขื่อนเยอะนะครับ นะครับ ฝนก็ตก ตอนนี้ฝนตกลงมาเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้นะครับ ตกแรงเลยครับ นี่ครับ ทางฝั่งนี้นะครับ ตกแรงเลย แล้วดูครับ กี่นาทีนะครับ ขึ้นมาเซนหนึ่งนะครับ สังเกตดูที่หินนะครับ หินก้อนนี้นะครับ พ้นหินมาแล้วนี่ก็ประมาณเซนหนึ่งนะครับ คนก็ไปยามข่ายกันเยอะนะครับ นี่ มายามข่ายกัน น้ำขึ้นเร็วจริงๆครับ ดูครับกี่นาทีนะครับ สังเกตหินนะครับ จับเวลาน้ำขึ้นก่อน <laughs> จากนาทีขึ้นเซนหนึ่ง หินบนท่านกะไว้ว่าเซนหนึ่งนะ <laughs> พอ 20 นาทีปะ ขึ้นมาเซนหนึ่งอะ
มีหินก้อนไหน
ก้อนไหน
โอ้ มุดมิดนะ
กะว่าเซนหนึ่งอะนะ ถ้า 20 นาที ขึ้นเซนนึงนี่ แสดงว่าคืนนี้บ่รอดแน่
โอ้โห ไปถึงที่
เห็นบ่ อีกจัก
นับไปหลักเขาวางไว้ก็ได้มันหลักละเมตรนะ
อีกจักสองมื้อได้บ่
มันขึ้นมื้อละเซนเนี่ย
โอ้ มันก็บ่แม่นมื้อละเซน มันน่าสิหลายกว่าหั้นนะ
บ่ ไอ้จังว่ามื้อละเซนเนี่ย สองมื้อก็น่าสิ
บ่ถึงบ่
บ่ออก
อ๋อ
แต่ว่าเบิ่งเสาก็ได้ เขาวางเสาไว้ในระยะเมตรนึง แต่ละเสา
อ๋อ ก็กะเอานี่นะ
ว่ามันจักเมตรว่าเท่านั้นน่ะ เหลี่ยมตั้งแต่น้ำขึ้นไป
หั้นเขากะแล้วจับน้ำเป็นเมตรอยู่แล้ว ว่ามันติ
มันเป็นเมตร
ตรงนี้แบบไหน
มันจับเสาเจ็ดเสาแปดเสาก็แสดงว่าเหลือ 8 เมตร
มันก็ขึ้นเร็วเติบกว่านี้
มันบ่ได้ระบายเด้ ออกมาตรงนี้มันก็คือสะดือมันก็
ยิงขึ้น ยิงขึ้นอย่างเดียวเนาะ
สะดือก็เปิดไปแต่พอไส้เขาบ่ยอมระบาย แล้วพวกเนี้ยเขาก็คือ พวกปลาเขานิ่ม
น้ำวิกฤตแท้ๆ คุณนะวะ จักนาทีเนี่ย 8 นาที
ที่ลงเฟซหรือลงยูทูบก็นี่
เพราะอันนี้ผมจับเวลาเพิ่งซื้อ อันที่ท้ายท่านผมลงยูทูบ ช่องยูทูบ ขึ้นไปนั่งเล่นกันได้วะเนี่ย
ไปได้หรือพวก สองเที่ยวก็มีแล้ว ยามมาเที่ยวแรก เอาเรือลงจากรถแล้วเดี๋ยว มาอีกวันนี้
ว้าว ฮะ ขึ้นเลยแบบนี้น้ำอะ สิริมก้อนนี่เราจะ ขึ้นเร็วแค่ไหน
ตั้งกล้องไว้พร้อมแล้ว
โอ้ ไปนั่งบ่ล่ะ ไปแล้วตินะ ไปแล้ว โอ้ย สิก่อเข้าไปนำก็มันได้เนี่ย
โอ้ ค่อยออกมาง่ายกว่า
ไปนอนดิ ฮะ
นี่มาเรื่อยๆ นะ
ฮะๆ
มาเรื่อย
พัดกันมาเรื่อยๆ เอาเข้าไปแล้วก็ไอ้ที่ออกมากับใครก็ได้บ่
เดี๋ยวเสบียงก่อน มื้อหน้าก่อน
มื้อหน้าก่อนแล้ว
อยากจะเต็มเป้ไว้ก่อน ไม่เห็นเลยมา
บ่ โอ้ มื้อนี้ไปหาซื้อปลาอีก มื้อหน้าก่อน อีกมื้อสองมื้อสามมื้อน่ะ เข้าไปเบิ่งปลาในพุ้น ในช่วงเวลาที่รอดูน้ำขึ้นนะครับ ก็ดูบรรยากาศคนไปหาปลากันนะครับ โอ้ 15 นาทีนึงอะ 15 นาทีนึงอะ เออ มิดละ ฮะ บ่ เอารถอีตุ๊กเอาไว้นี่ติ โอ้ มันสิบ่ท่วมติ ฮะ เข้าไปทุกมื้อบ่เนี่ย เอ้า นึกว่าไปทุกมื้อ นี่นะ อยากไปเบิ่งตึกเป็ดนี่แหละเนี่ย เฮ้อ บ่ ปลากดมันกินยามคืนไหมอ่ะ มื้อหน้ามาพ้อสิเข้าไปนำ
3 โล 4 โล
เออ ว่าสิเข้าไปตั้งแต่ปีกายแล้ว บ่มีโอกาสได้เข้าไปนะ <laughs> มาเฮ็ดไร่ก็ว่าสิเข้าไป เข้าไป บ่ฮอดจักเทื่อ เอาปีนี้เบิ่งสิฮอดบ่เนี่ย 15 นาทีขึ้นเซนหนึ่งอะ ผมจับเวลาเบิ่งอยู่นะ เร็วบ่ 5 นาทีขึ้นเซนหนึ่งอะ 15 นาทีอะ โอ้ เรียบร้อย เรียบร้อย นี่ครับ แค่ประมาณ 15 นาทีนะครับ ดูหินก้อนนี้ครับ 15 นาทีขึ้นเซนหนึ่งนะครับ นี่ไปยามด่างติครับเนี่ย ใส่ไปไหน ทางนี้ติ อ๋อ ยังไง พายไปหรือว่าไง พายไป อ๋อ
ที่แกไม่ต่างอย่างเดียวกับยามด่างนี่นะ
<laughs> โอ้ พูดน้อยๆ นึงดอกเนาะ โอ้ เพิ่นก็บ่ย้านเป็นลมกันเนาะ โอ้ ก็ออกมาแล้วดิ เอ๊ะ เข้าไปเบิ่งจักหน้อยไปอย่าง เข้าไปแล้วก็ออกมา ครับ วิถีชีวิตคนหาปลานะครับ อยู่ที่อ่างเก็บน้ำปากห้วยขอนแก่นนะครับ ก็มีโอกาสนะครับ จะไปกับพี่เขานะครับ ไปดูด้านในนะครับ ปีที่แล้วนี่ก็ว่าจะเข้าไปนะครับ แต่ไม่ได้เข้าไป โอ้ หั่นคือตั้งสามคนแท้น่ะ ขับล่องน้ำมาตินะ หรือว่าจั่งใด นะ นี่เบ็ดหน้าดินบ่นะ เบ็ดหน้าดินติ ตกหน้าดินติ บ่ ตกอันบ่มีพลอยบ่ โอ้ย สิเข้าไปนำกะย้านบ่มีเรือออกมาเว้ย มันก็ไปหาปลามาวะนะ เสบียงมีหยังเด้ เสบียงอะ เสบียงมาม่า เอาไปกลับบ่ ไปกลับแต่มืดแด่บ่ เอาหากินข้างหน้า ข้าวก็บ่เอาไปจ้อย <laughs> ข้าวน้ำปุ้งน้ำปลาก็ดี บักพริกก็ดี เอ๊ะ ขึ้นไปเบิ่งปลาเพิ่นก่อนนะ โอเคครับ เดี๋ยวรอดูปลาเขานะครับ ไปเอาปลาดิครับนะ ไปเอาปลามาดิ ฮะ โอ้ ได้หลายอยู่อะนะ ปลาสร้อยดิ โอ้ แหหว่านเหรอ โอ้ โอ้ แล่ปลาตากแดดเนาะ เฮ็ดปลาแดดเดียวอะ <laughs> สร้อยอะเนาะ มีแต่ปลาสร้อยล้วนๆ เลย ถ่ายเด้อ ขอบคุณครับ น้ำก็ขึ้นเร็วจังอะเนาะ 15 นาทีขึ้นเซนนึงอะ ผมจับเวลาเบิ่งเนี่ย เนาะ เนี่ยก็กำลังตกอีก พอ มาอีกแล้วพอ โอเคครับ ก็เป็นบรรยากาศนะครับ ทะเลหมอกนะครับ ฝนเพิ่งตกไปเมื่อกี้นี้นะครับ คงจะไม่ตกแล้วนะครับ ตกขึ้นมา ฝนตกเมื่อกี้นี้ขึ้นมาประมาณ 2 เซนได้นะครับ ขึ้นมาเยอะนะครับ น้ำ ทางโน้นก็จะเป็นประตูน้ำนะครับ เป็นประตูระบายน้ำ ลมแรงมากๆ นะครับตอนนี้ ถ้าฝนตกอีกประมาณวันสองวันนะครับ น่าจะขึ้นมาถึงตรงนี้เลยนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ เพื่อนๆ นะครับที่เข้ามารับชมใหม่ก็ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆ ไปไว้ด้วยนะครับ สำหรับเพื่อนเก่านะครับ ก็ขอขอบคุณมากๆ นะครับ ที่ให้การสนับสนุนกันมาโดยตลอดนะครับ คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปท่องเที่ยวหรือว่าคลิปไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆ นะครับ หรือว่างานบุญประจำปีนะครับ ก็จะเริ่มเดือนหน้านะครับ เป็นงานแข่งเรือบ้าง งานอุ้มพระดำน้ำ หรือว่างานบุญประเพณีต่างๆ นะครับ ก็น่าจะเป็นเดือนหน้านะครับ ที่จะเริ่มทำ